นี่ครับเพื่อน
ท่านค้างบ่ จะนอนติ่งเกียกอยู่
แพ็คอ้อย ต้นกล้าอ้อยเวียดนามนะครับ อ้อยเมียโลกเหมยเซานะครับ แพ็คให้พี่ท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีมีแต่ต้นกล้านะ เพราะว่า ต้น ตอนนี้ผมขุดเง่ามาชำไว้แล้วก็ กำลัง กลับไปทยอยปลูกที่แปลงนะครับ แต่ว่ามันมันมีจำนวนที่ มันก็เยอะพอสมควรนะอันนี้ก็เลยไอ้ ไอ้ ก็แบ่งแบ่งให้พี่ท่านหนึ่งที่เคยแกเคยโทรมาถามผมว่า ของพี่เอาไปปลูกก็น้ำมันท่วมว่างั้น มีไหมวะโอ้พี่เดี๋ยวผมไม่พี่ผมพอกล้าไว้อยู่ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมขุด เอาไปปลูกนั้นเดี๋ยวผม แบ่งให้ละกันก็เลยแบ่งให้แกสิบ <coughs> สิบเนี่ยสิบต้นนะครับ สิบกล้านะครับแหมเป็นสิบกล้าเดี๋ยวจะแพ็ค นะครับ เนี่ย ตัดท่อนมามันมันก็ไม่เน่านะอ้อยพันธุ์นี้เน่ายากยากเนี่ยดูฮะ ขนาดฝังดินไปหน่อโตไปแล้วแต่ว่าท่อนไม่เน่าเลย แข็งแรงนะแข็งแรงมากเลย
อันตากแห้งแล้วเขารับซื้อหลายอยู่
วิธีการแพ็คก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาทำตุ้มดินนะฮะนี่เป็นดินผสมถ่าน มีธาตุอาหารนะเนี่ยดำปีเลยนะครับ
คือยังเยอ่อนเขาก็ยัง
ดินผสมถ่านแล้วก็ เอาหยอดไปในถุง เอาต้นกล้าเราใส่เข้าไป ต้นกล้าเราใส่เข้าไปในถุงปุ๊บแล้วก็ ดินหยอดเข้าไปปั๊บปั๊บแล้วก็ทำเป็นตุ่มแบบนี้ แล้วก็มัดหุ้มแบบนี้ครับ
ยี่สิบกว่าสอบ
แล้วก็แต่แต่ตอนเรามัดอ่ะไม่ให้เวลาส่งไม่ให้มันหักทำยังไงฮะนี่ฮะ ก็ใช้เนี่ยดาม เห็นไหม เนี่ยไม้ไผ่เนี่ย ไม้อะไรก็ได้ครับขอให้เป็นยังไงก็ดาม แล้วก็ มัดไปด้วยกัน ยังไงก็ไม่หักครับ ไปถึงก็ไปปลูกต่อเลย
จักสอบ
สามสิบบาทนะตัวละสามสิบบาทเดี๋ยวผมก็จะแพ็คแบบเนี้ยทุกต้น มีสิบสิบสิบหรือสิบเอ็ดหน่อนี่แหละประมาณนั้น อ่าพอพอทำแบบนี้ พอพอพอแพ็คไปนี่ เสร็จปุ๊บ พอพอแพ็คแบบนี้เสร็จ สักอ่า ได้หลายๆอันนะ แล้วก็จะมาแพ็คใส่ถุงนี้อีก อ่าแพ็คใส่ถุงหนาอีกแบบหนานะ สิบสองยี่สิบแพ็คแบบหนาอีกฟืบเอาหนาหนา แพ็คหนาหนาอีกอันนี้ เราก็ไปใส่กล่อง นะแต่ว่าเราแพ็คใส่ถุงเนี่ย แล้วก็วางกับดานดามกันไปดามกันมาสลับสลับ ให้มันไม่ไม่คลุกคลิกนะให้มันแน่นให้มันตึง เพื่อที่ว่าเดินทางอ่ะ พัสดุ ต่อให้เขาจะโยนหรือจะยังไงก็ตาม ไม่มีทางช้ำเพราะว่าเราดามไม้ไปแล้ว เนี่ยพอเราดามไม้แล้วก็แพ็คด้านในติดเทปติดอะไรไป หาอะไรยัดตึงไว้ในกล่องนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ถ้าส่งต้นกล้าผมก็ ก็จะพยายามทำแบบนี้ให้ได้ทุกทุกครั้งที่ส่งครับ แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากส่งเท่าไหร่เพราะว่า มันมันใช้เวลา <laughs> ใช้เวลามาแพ็คนานนะครับ ก็แต่อันนี้แกเคยซื้ออ้อยผมสองสามรอบแล้ว ก็เลยเอาเดี๋ยวนึกถึงแก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แก เมื่อเกือบเกือบเดือนนี่แหละก็บอกว่าท่าน ขุดเงามาเลยบอกด้วยว่า ขุดมาก็เลย นึกนึกถึงแกก็เลย ส่งไปให้แก ผมก็ขยายไปประมาณ ผมจะปลูกแต่ละอย่างไม่เยอะครับ เอาแค่ว่า ศึกษาแล้วก็รู้ว่าพันธุ์นั้นเป็นยังไงนะ อย่าง อย่างอ้อย บางอย่างอ่ะผมมีเป็นแถวเลยตอนนี้ผมก็ลดเลยแค่สี่กอพอ เพราะว่า ถ้ามันดีก็ขยายต่อถ้ามัน มันไม่เหมาะกับผมแล้วก็ ดูคุณสมบัติด้วยอะไรที่เรา ปลูกแล้วศึกษาดูนะสังเกตพฤติกรรมสังเกตนิสัยมันเนี่ย อ้อย ที่สวนผมมี บางอย่างมันจะมากขึ้นบางอย่างมันจะน้อยลงบางอย่างผมก็เอาทิ้งไปเลยก็มีเยอะ แต่ก่อนมีเป็นสิบตอนนี้เหลือไม่ถึง ตอนนี้ก็มีเป็นสิบอยู่แต่ก่อนมีสิบกว่าตอนนี้มีประมาณสิบ ชนิดนะครับแต่ละสิแต่สิบชนิดแต่ไม่ได้มีเยอะนะ ก็คือมี ตาม อันไหนมากคืออันนั้นดี ดีหมายถึงว่ามันเหมาะสมกับผมแล้วผมชอบนะครับผมก็จะคัด ผมจะเอา เป็น อ้อยคั้นน้ำอ้อยควันผมก็จะมีแค่ติดสวนไว้แต่จะเป็นอ้อยคั้นน้ำน่ะ ผม หนึ่งผมเอาไว้คั้นน้ำด้วยสองขายพันธุ์ด้วยได้ครับ ผมก็จะทำเป็นห้าจตุรเทพอ้อยคั้นน้ำครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ เหลืองเกษตรศาสตร์หกศูนย์ สุพรรณบุรีหนึ่ง เอ่อ เขียวลาว อะไรอีกอะไรอีก สีละ สารน้ำผึ้งแดนใต้อันนี้อันนี้คือนี่นี่ เนี่ยห้าจตุรเทพอ้อยคั้นน้ำ เอ้ยโทษทีไม่ใช่เขียวลาว เขียวลาวยังยังไม่ได้ลิ้มรสลิ้มรสชาติแบบจริงจังอ่ะก็ นางนวลอะไรใหม่นะ เดี๋ยวมันจะทำโปรเจกต์ห้าจตุรเทพอ้อยคั้นน้ำนะครับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ สุพรรณบุรีหนึ่ง สารน้ำผึ้งแดนใต้ เหลืองเกษตรศาสตร์หกศูนย์ อ้อยนางนวล นี่ นี่คือห้าอันดับอ้อย ไม่ใช่ห้าอันดับอ้อย อ้อยห้าอย่างที่ เป็น ที่สุดของอ้อยคั้นน้ำ นะครับของไทย นะครับของผมนะในของส่วนตัวของผมนะครับไม่ไม่ไม่ได้คนอื่นนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเหมาะในการมาเพาะปลูกที่ไทย ทนแล้งได้ ปริมาณผลผลิตมันได้อ่าอันนี้มันเป็นอ้อยที่จริงอ่ะมันไม่ใช่เป็นอ้อย มันเป็นอ้อยจริงอ้อยจริงคืออ้อยที่มันจับต้องได้ปลูกได้เพราะเราเก็บได้ผลผลิตแต่อ้อยที่ รสชาติดีมากดีกว่าไอ้ห้าพันนี้อีกแต่ ปลูกแล้วผลผลิตมันไม่ได้เพราะมันมันเป็นอ้อยจากต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นอ้อยที่อาจจะมีลำแข็งอะไรเงี้ยมันจะมีจุดจุดข้อด้อยกว่าข้ออะไรอย่างอื่นไปแต่ว่า ไอ้ห้าห้าอย่างที่ผมพูดมาเนี่ย ทนแล้งได้ทนแล้งก็ได้ปลูกก็ได้ผลผลิต นะครับเพราะนั้น ถ้าใครที่อยากมีพันธุ์อ้อยดีๆไปคั้นน้ำเนี่ยไปหามาปลูกได้เลยนะครับ สุพรรณห้าสิบสุพรรณบุรีหนึ่ง เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ นางนวล สายน้ำผึ้งน้ำใต้นี่ห้าพันนี้ใครมีอ้อยคั้นน้ำห้าพันนี้ติดสวนไว้นี่คือ ผมว่าครอบคลุมเลยนะครับนี่ครอบคลุมเลย นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าอ้อยห้าอย่างเนี้ยมันโตนะครับ ผมจะมาวางแล้วก็คั้นน้ำให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็รีวิวรสชาติแล้วก็เปรียบเทียบนิสัยของอ้อยแต่ละอย่างว่านิสัยมันเป็นยังไงนะการเจริญเติบโตการดูแลสีน้ำยังไง นะ ความนุ่มในบรรดาห้านี้ผมให้นางนวลเลย นะให้นางนวลนะครับ นางนวลความหอมหวานมีสไตล์ก็สายน้ำผึ้งแดนใต้ เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบอันนี้ไม่ออกดอก ยาว ไม่ล้ม นะ สุพรรณบุรีหนึ่งก็อันนี้หวานนุ่มน้ำออกเย็นเย็น ไม่รู้มันเย็นได้ไงมันออกคั้นมามันก็เย็นเย็นมาเลย สุพรรณบุรีห้าสิบนี้ก็ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่ามันหอมอร่อยแค่ไหนเพียงแต่ว่าแค่มันหวานปี๊ดสูงไปแค่นั้นเองนะครับ มีห้าตัวนี้นะครับห้าจตุรเทพอ้อยคั้นน้ำนะครับ ส่วนพันธุ์อื่นผมก็จะมีเสริมไว้นะโอเคครับคีโมแค่นี้ สวัสดีครับ